ฟองสบู่กับความฝัน ณ มุมหนึ่งของสวนเล็กๆ ข้างบ้านในช่วงบ่ายวันหยุด เด็กหญิงตัวเล็กชื่อมิวกำลังเล่นฟองสบู่กับขวดสีฟ้าใส เธอเป่าฟองออกมาเบาๆ แล้วเงยหน้าดูมันลอยขึ้นสู่ฟ้า ฟองสบู่แต่ละลูกกลมใส เปล่งประกายรุ้งระยับในแสงแดด บางลูกลอยสูง บางลูกหมุนติ้ว บางลูกแตกกลางอากาศ แต่ไม่ว่าลูกไหนก็ไม่มีใครอยู่ได้นานนัก ในบรรดาฟองสบู่ทั้งหลาย มีฟองเล็กๆ ลูกหนึ่งที่ลอยอยู่เงียบๆ มองโลกด้วยความตื่นเต้น ฟองสบู่น้อย ปุ๋งปุ๋ง เขาเพิ่งเกิดจากลมหายใจอุ่นๆ ของมิว และเขากำลังฝัน ฉันอยากบินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ฟองสบู่จะไปได้ ขณะที่ฟองอื่นๆ บินวนไปมารอบๆ บางลูกหัวเราะ บางลูกแค่ปลิวแล้วแตก ปุ๋งปุ๋งตั้งใจแน่วแน่ เขาเก็บลมข้างในอย่างมั่นคง ลอยขึ้นช้าช้ามั่นคงสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉันจะขึ้นไปให้ถึงยอดต้นไม้ ไม่สิให้ถึงก้อนเมฆ ขณะลอยอยู่กลางอากาศ ปุ๋งปุ๋งได้ยินเสียงเพื่อนฟองสบู่แซวว่า เธอเป็นฟองสบู่นะ อย่าฝันสูงเกินไปเลย เดี๋ยวก็แตก ปุ๋งปุ๋งไม่ตอบ เขายิ้มแล้วลอยต่อ เมื่อถึงยอดต้นไม้ เขาเห็นนกตัวเล็กโบยบินผ่าน ว้าวฉันอยากบินอย่างนั้นได้จัง เธอไม่ใช่นก เธอไม่มีปีก นกตัวหนึ่งร้อง ก็จริงแต่ฉันมีลม มีฝัน และหัวใจที่เบา แล้วปุ๋งปุ๋งก็ลอยสูงขึ้นอีก ผ่านยอดไม้ ผ่านหลังคาบ้าน จนได้เห็นเด็กคนอื่นคนอื่นเล่นน้ำ วิ่งหัวเราะ เห็นแมวหลบแดดใต้เงาไม้ เห็นโลกที่กว้างกว่าที่เขาเคยคิดไว้ ฝันของฉันช่างสวยงามเหลือเกิน แต่แล้วสายลมแรงก็พัดมา ปุ๋งปุ๋งหมุนคว้าง ลอยเอียงไปมา เขารู้สึกกลัวเล็กน้อย ฉันจะตกไหมฉันจะหายไปหรือเปล่า เสียงเบาๆ ดังขึ้นใกล้ๆ เป็นฟองสบู่อีกลูกหนึ่งที่ลอยมาใกล้ อย่ากลัวเลย ปุ๋งปุ๋ง เราทุกคนต้องลอยไปจนสุดฝันของตัวเอง แม้มันจะจบเร็ว หรือแตกกลางทางแต่การได้ฝันนั้นสำคัญกว่า ปุ๋งปุ๋งยิ้ม เขาไม่กลัวอีกแล้ว แม้จะรู้ว่าตัวเองบางเบาและจะอยู่ได้ไม่นาน แต่เขาก็ลอยอย่างสง่างาม และในชั่วขณะที่เขาลอยเหนือก้อนเมฆเล็กๆ สายลมอ่อนๆ โอบเขาไว้เบาๆ แล้วปุ๋งปุ๋งก็แตก เงียบงาม ไม่มีเสียง ไม่มีเศษ มีเพียงประกายแสงเล็กๆ ร่วงหล่นเบาๆ เหมือนฝันจางๆ ข้างล่าง มิวยังคงเป่าฟองใหม่ เธอเงยหน้าขึ้นและยิ้ม ฟองเมื่อกี้สวยจังเลยเนอะมันลอยสูงสุดสูงสุดไปเลย เธอเป่าฟองใหม่และในแต่ละฟอง มีความฝันเล็กๆ ซ่อนอยู่เสมอ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ แม้ฟองสบู่จะอยู่ไม่นาน แต่ขณะที่มันลอย มันได้สัมผัสท้องฟ้า และกล้าที่จะฝัน นั่นคือความงดงามที่แท้จริง จบ